ได้กระสอบมาหุ่งไปเลยเป็นยัง
โอ้ยอย่าไปเปิดตัวนั้นเปิด
มันจังหุ่งสบายดีพี่น้อง กับประดำแม่น้องเทน กำลังเตรียมตัวสิไปนอน เป็นหมู่ ยายจอยไปเขาสิไปแล้วก็ถ่าแต่มึงนะ
มาอยู่กับอีพ่อ
แม่
ป้าเจอบักละ
บ่
เจอบักละ
มันไม่ได้ยินเสียงรถมึงออกติ
ฮะ
มึงเห็นอะไร มึงเห็นอะไร
ไป
รถเห็นแล้ว
รถอยู่ไส
บัดเอามันเมื่อส่งให้แล้ว
ยังมันอยู่น้ำผอมัน
ไพ่คายประตูหัวบัดบ่อาด มองบ่สนบ่ เที่ยวออกเที่ยวเข้าห้องนั้นเป็นร้อยเถื่อ ที่ว่าอย่างได้ซะ
มาแลยุ่งนะเป็นวันอยู่
มั่ว มั่วบายบายอย่าติ้ง นี่อย่าติ้ง
บวงบวงมา
บวงอย่าติ้งเอาให้บวงอย่าติ้ง
มา
บักอื่นบักหลายสิมาชง บักหลายสิมาชงดอก
เฮ้ย ตีลังเอาตีลังเออน้ำตุบเลย
อย่าเพ่นเอ้ยเอ้ยน้ำช่างบ่จัดการเถอะนะ อยู่ตลาดนั้น บ่มันหูจักพวกมันบ่ได้เห็น
ดังตุ๊บเลย
เออดังตุบเลยเว้ย
คือไปเรียกของลูก
ไม่บ่ไม่ไม่บ่เออ
ตับตีตับตี บ๊ายบายเอาบ๊ายบายเอ้ยน้ำเด้
เย็นมาก
บ๊ายบายเอ้ยน้ำ
บ๊ายบาย
ปุ่นเนื้อน้ำอยู่ปุ่น
บ๊ายบาย
ไก่มึงระวัง แมวตะโลจองล้างมึงเด้อ อืมเย้ยเปิดไพ่รอผู้บ่าวอีเลย
เราไปที่ไหน
เอาประตูลงนะมาประตูลง ปิดประตู
ยายอยู่นี่ นอนอยู่นะ
เอาชามไปเลยเป็นเทน เป็นเทนไปเลยก็มันกระทินแล้วก็ปลาแท็ก เนื้อปลาดำมันเทนสิเฮ็ดจังไดไปอาชามไปบ่
โอ้โหแล้ว
อ่ะจุโตสิไปอย่างไรกัน
เดิน
เทนไปแล้วอาชามนะ รถเรือคันเดียว
นี่มันแรงรถจะหนวดมาก ไอ้แค่นั่น เพิ่นไม่ได้เจหนวดที่มานะบ่
จักเจน จักยามใด
มันยัง เหมือนของอยู่
ก็ซื้อของมาเลย
ไม่ได้มันรวมอันดองใส่ตรงแม่กิน
ภาษาไทย
เอาไปแน่มาคุงนะไปเขาตำนะ
ไม่ได้ให้สู่เขากินมันยังขึ้นอ่ะ
พูดลูกชายข่อยก็บ่ได้ยอมอยู่ยอมนอนพูด
ว่าเดี๋ยวยัง
หยางโล
น่าจะมีปลา
ไปเดี๋ยวนี้ บอก ฮะ บอกมากับกูเลยฮะ
เออ
มาดีดี ฮะ
คอยลูกคอยคอยคอย น้อยน้อยเบิ่งทางแน่
มาไก่เมื่อแล้ว เฮ้ยเรามาไก่
น้องเขาว่าน้องเออ
น้องลูกน้องไก่ <laughs> โดนลงมาบัดใจ น้องมานอนนะลูกมันเด็กแต่ผมมึงน่ะมันมืดแต่นะนะ
อย่าออกไปเข้ามา
สองห้างเลยนี่
เอามาพี่มานั่งกับพ่อพี่
นั่งก็พอนั่งก็พอ ไปดิมาพอ
เป็นรอด
สบายดี มานั่งพี่มานั่งพี่
แต่มันกินผักแล้ว ในเหล่าเอง
เราก็ซื้อห้ามเลย
หัวมันกิน
เอาละพอเอาละพอ ตรงประตูนะ
มันน้ำต้นมะฮุ่งเป็นบอ
ไปย่างขึ้นมาเฮือนนะอัดเด้ออัดเด้อประตูนะเด้อเจ้าหน่อย งัวควายมากกลางค่ำกลางคืน
มาหัวบักไก่เนาะมันจะบอกบักดิ
โดดลงมาประดำประใจ
แจ้งแจ้งกลับอะไร
น้องลูก น้องยังห้องอ้ายอ้าย มาโต้ระบาดใจโลด แต่สั่ง โอ้ยก็ได้ว่าเลิกดื่นเลย
เย็นโมงเลย
มันก็เจ็ดโมง
เย็นไม่ได้
นั่งบังลมก่อน ก็เจ็ดโมง
มานั่งกับพ่อพี่มา ไปที่บ้าน
อันยังขนาด
มันสิแตกมันสิแตกนี่ เฮ็ดมันสิแตก
มานอนถามหมู่บ่บักเวียสุกวัต
เห็นน้ำมันมัน อืม
อืมแกมีโทรศัพท์เด่นเนาะ ว่ามันก็มีโทรศัพท์เด่น
ตอกมือหนึ่งสองบาท
อืม
มันเอาเองมัน
อืม
ไอ้ทางเพื่อเงินน่ะบ่แล้ว
วันมาแปดบาทบ่ มื้อซื่นนี่หกบาท เมื่อวานนี่แปด
มานะ
เออบักโน่น่ะมื้อน่ะหก มื้อนี้สาม
เขามานั่งพี่แม่เอ้ย
นั่งถูกมันก็บ่ได้วิวถ่ายคลิป บ่แม่นอันน่ะบ่
มันสิโอ้ย ออกไปเด้ออย่าออกไปเด้อ
แมวตาลูตาปูลูกปุก แมวตาลู แมว ไปโลดจะไปหารุ่นก็ไปโลด
มื้อมาหามื้อเอาไป
เต็มทั้งทุ่งใหญ่ใหญ่ทุก
หนาว
เอามาเห็นลุงมันยืนอยู่มันก็จะไป เยอะมึงบ่ได้ไปบ่เยอะมึงน่ะ เออมึงขึ้นกับบ่ได้ไปบ่
ค่ากินใช่
กินผู้ชายในเตรียมตัว
ตกใบไม้ไปตอกบ่ เขางางเฮียงกับประดำ
แต่มะม่วง
เอามาคุงกันไปตำให้เขากินนะ
เออมันก็เอา
ปิดตู้ลงเลยปิดตู้ลง
ตูลูก ปิดตูลูก
ลอยมาประตูลงนี่
ปิดตูเด้อลูกเด้อ
เขานอนปะปะ
ปิดตูลูก
แปดโมงเลยเนี่ย
อ่า เป็นน้ำสินนะ
มามามาไปไปไป เขานอนไป
บ๊ายบาย
บายลุงบายลุงบายบายลุงจุ๊บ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 
จุ๊บ
จุ๊บ บายเขานอนเนาะ
โอ้ยข้าแม่บ่เข้า
นอนนอน ลุงอี
อ้าวมือตื้อๆเลย
อายังนะเฮ้ย
ประดำคน
เออโอเคเอาออกไปโหลด
แนวกินใช้มาคุงสิประดำ หุงก็จะว่าเหิมซุกบ่ล่ะจัก <coughs> เดือนงามได้เดือนเดือนนี้นะ เงียงลังเซงอยู่ ไม่ใหญ่ว่าเอาดอกว่าคัน คันเดือนเงียงนะมันงามแล้ววะ
ไม่ใช่
คันมันนั่น
ไม่ใช่เดือนน่ะ
เที่ยงตะเกาะอะไรคนบ่อยู่ดีหั่นน่ะเงียงลังเซงอยู่
บ่ อันน่ะบ่เงียงน่ะเที่ยงไปขากไปยัง
โอ้ยไปเที่ยงจังได
โอ
มันบิดนะนี่ประดำนี่มันเสลียงนะนี่
้ย บ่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  น้อยเดียวบิดจ้ะ
ก็งามเลยซะ ใช่แม่ปากไก่ยังบ่มาอยู่ บิดอยู่ แต่ว่าดาวนี่บ่อยากมีดาว บ่อยากเห็นดาว เลือกเอาเฮ้ย
หุ่งนะ
มันก็แต่มื้อนั่นเนาะ จักมื้อเลย ปุ๊แม่มาไก่มันขึ้นมาเลย คือว่าโหมีหลุด ยังได้บักถั่วประจำ
มักถั่วเก็บในสวนนามันเถาไปละ เบยลงไปเบิ่งมันผิดเถอะเนาะ เออ
บอกกระบักน้อยนะ
ขาไว้บัดนี้
ย่างลงมา ถารถเฮ้ย ตุยอาชามบ่
อาจารย์กับบ่เบิด
ไผ
บ่เอื่อยเด้
มันบ่ได้ไป
บ่บ้าใส่บ่เบิด
มันบ่ไปไปกับมันให้ผู้ชายไปส่ง นัดผู้ชายมา
โทรให้ร้านน่ะมาเอา บักก๊อต